สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนลัคนามีนในเดือนมิถุนายน 2565 ครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะอยู่ท้ายตรงนี้ท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับในเดือนมิถุนายน 2565 ซึ่งเป็นเดือนที่ 6 ของปีแล้วนะครับเผลอแป๊บๆก็ กลางปีแล้วเนาะทีนี้ในเดือนมิถุนายน 65 นี้จะมีการโคจรยกย้ายราศี5ดวงครับแต่คลิปนี้เป็นคลิปของลัคนาจะไม่พูดถึงดาวย้ายนะครับแต่จะพูดถึงดาว สถิตโคจรเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินและความรักเป็นหลักนั่นเองนะครับซึ่ง ใครอยากฟังนะครับเรื่องของการย้ายของดวงดาวให้เข้าไปดูในที่คลิปของราศีมีนนะครับสามารถดูได้เหมือนกันครับ ก็จะทำให้เราดูเรื่องราวของการย้ายคือผมทำราศีกับลัคนาเนี่ยสามารถดูได้ทั้งสองแบบนะครับแต่ว่าเราต้องดูลัคนาด้วยเพราะว่าจะเน้นเรื่องของการงานการเงินความรักนั่นเองเนาะแต่ถ้าเผื่อใครจะดูเรื่องของดาวย้ายก็ไปดูที่คลิปของราศีผมจะทำให้มี2แบบนั่นเองเนาะประมาณนี้ ทีนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีเพราะเนื่องจากว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ย เป็นดาววาสนานะครับได้ตำแหน่งเกษตรในรอบ12ปีนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่โอเคปังอยู่นะเนื่องจากมาจากเรียนการงานแปลว่าอะไร กรรมะคือการงานการกระทำเวรกรรมพูดง่ายว่าปัจจุบันกรรมปัจจุบันกรรมสำคัญที่สุดนะครับใครที่ยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้คลิปพื้นฐานวาสนากำเนิดของเรานะครับซึ่งไปดูใน playlist ได้นะครับเพราะว่าผมจัดระเบียบใน playlist มันจะดูง่ายเนาะก็ไปดูนะครับคลิปของพื้นวาสนา EP ที่3นะครับ แต่ตามจริงมีหลาย EP นะก็ดูหมดก็ได้นะครับจะได้เข้าใจตัวตนเข้าใจรูปแบบชีวิตเราเราจะได้เก็ตออกว่าควรจะทำยังไงควรหรือใครที่ชอบดูเนาะครับก็ไปดูได้นะครับจะได้ดูพื้นฐานของตัวเองว่าเป็นอย่างไรเนาะ ทีนี้ กรรมะเนี่ยมันเป็นเพราะปัจจุบันกรรมใช่ไหมครับหมายถึงการคิดการเลือกการตัดสินใจที่ถูกต้องดังนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีมาเป็นเกษตรจึงการเขาเรียกว่าอะไร มีการตัดสินใจที่วงเล็บไปถูกทางแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนนะครับอยู่ที่ว่าใคร มีดาวพฤหัสบดีในดวงชะตาเด่นนะครับใครที่ไม่เด่นจะไม่ อย่างตัวผมเนี่ยเกิดปีฉลูนะครับอยู่ในราศีมังกรเป็นนิดเนาะดังนั้นเนี่ยจะไม่ชอบระเบียบแผนการแต่ว่ามันไม่ได้ เนี่ยมันมากลุ่มตัวสำหรับคนมีน คือดาวประจำตัวมันต้องมีมันต้องเป็น นะครับถ้าไม่มีไม่เป็นเนี่ยมันจะไม่มีวาสนาเข้าใจไหมครับตัวผมไม่ได้เกิดราศีมีนลัคนามีนดาวประจำตัวไม่ใช่ดาวพฤหัสบดีแต่วันเกิดวันพฤหัสบดีนะครับแต่ไม่ได้ดาวประจำตัวเป็นวันพฤหัสบดีไม่ใช่ดังนั้นเนี่ยจึงทำให้ คุณต้องพลิกฟื้นจากความเป็นประเป็นนิจใครที่เกิดในปีฉลูปีมะเสงปี ระกานะครับ3ราศีนี้ ต้อง ฝึกตัวเองเพิ่มขึ้นนะครับต้องคือช่วงนี้นะ เพราะว่าไม่งั้นคุณจะไม่ได้คุณประโยชน์จากดาวพฤหัสบดีมากเท่าที่ควรเพราะเนื่องจากว่าเขาได้ตำแหน่งที่ดีเราจึงต้องมีเหมือนกับที่มันเป็นอย่างที่มันบอกนะครับเราถึงจะได้สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนั่นเองเพราะว่าปัจจุบันกรรมสำคัญใครที่รู้กฎของอดีตปัจจุบันและอนาคต ซึ่งผมเนี่ยก็อธิบายไปแล้วและตั้งกฎเนี่ยขึ้นมาเพื่อ มันเป็นข้อพิสูจน์ว่า ปัจจุบันจะเป็นอนาคตเสมอหมายถึงอะไร สิ่งที่เราทำวันนี้จะงอกเงยในอนาคตจริงไหมดังนั้นปัจจุบันจะไปเป็นอนาคตและอนาคตจะมาเป็นปัจจุบันเสมอมันจะแลกเปลี่ยนกันแต่อดีตทิ้งเลยนะครับไม่ต้องยุ่งแต่ว่าเอาเป็นแค่บทเรียนเนาะคืออย่างนี้อนาคตจะมาเป็นปัจจุบันเพราะอะไร คนเราเกิดมาต้องตายทุกคนนี่คือกฎแห่งวัฏจักรใช่ไหมครับเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปทุกอย่างมันหนีไม่พ้นจุดนี้ดังนั้นผมจะเปรียบเทียบว่าคนเราเกิดมาต้องตายอายุเราเป็นตัวกำหนดเดินเข้าหาอนาคตเรื่อยๆถูกไหมครับสักวันหนึ่งเมื่อเราแก่ตัวไปความตายก็จะมาถึงก็นั่นไงครับก็หมายถึงว่าอนาคตจะมาถึงปัจจุบันเสมอเห็นไหมถ้าเราเข้าใจตามกฎแบบนี้ มันจะทำให้เรารู้เลยว่าครับว่าเราควรจะต้องมีแนวโน้มการเดินไทม์ไลน์ของชีวิตเราแบบไหน ใครที่พวกประเภทแบบวนอยู่ในอ่างนะครับ ต้องมีสตินิดนึงนะครับลุกขึ้นมา เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับการเปลี่ยนคือการทำแบบเดิมก็ได้รับผลแบบเดิมๆการเปลี่ยนแปลงใหม่มีสิทธิ์ที่จะ ดีขึ้นกว่าเดิมแต่มันจะแย่ลงก็ได้นะครับการเดินทางของแต่ละคนเนี่ยถ้าจะให้ปลอดภัยก็คือนี่ไง ดาวประจำตัวการจัดการการเรียนรู้การบริหารการเรียนรู้มาอันดับหนึ่ง หมายความว่าอะไร ถ้าไม่รู้อย่าเดิน ถ้าไม่รู้อย่าเดิน การลงทุนก็เหมือนกันถ้าไม่รู้อย่าทำ เพราะถ้าทำไปแล้วพังทำแล้วไม่มี เขาเรียกอะไรไม่ได้รับผลประโยชน์พระดาวอังคารเนี่ย มันเดินไว มักใช้อารมณ์เห็นว่าเขาทำได้ก็ทำแต่สุดท้ายเราไม่ได้ เราจะไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาเพราะคนอื่นเขามีความรู้แต่เราไม่มีความรู้เห็นว่าเขาทำเขาได้เราก็อยากทำบ้างก็ไปทำ แล้วสุดท้ายเป็นยังไง ก็พังไม่เป็นท่าใช่ไหมครับ มันเป็นแบบนี้เราต้องเข้าใจก่อนนะครับไม่ต้องห่วง ลาภผลมันมีอยู่แล้วนี่เป็นเกษตรยังไงคุณก็ได้ อีกตั้ง1 ปีเต็มเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยลาภผลจะมาเรื่อยๆ ราศีมีนเนี่ย ลาภผลตัวนี้ไม่บริสุทธิ์นะครับเพราะเป็นดาวบาปเคราะห์ หมายความว่า มันต้องเหนื่อยหนักแบกภาระความยาวนานพูดง่ายว่ายาวนานคุณต้องยอมรับความนี้ให้ได้นะว่าลาภผลของเราทำอะไรกว่าจะได้ผลเนี่ยยาวนานดังนั้นไปออกแบบนี่การเงินก็พังมาหลายปี 7 6 7 ปีแล้วเนี่ย แถมยังศุกร์เข้าเสาร์แทรกดาวมฤตยูกำลังจะออกไปละ ออกจากการเงินมา 6-7 ปีดาวราหูกลับมาทับอีกทีหนึ่งมาจากเรือนวินาศ เขาซ้ำกรรมสัตว์เนี่ยนะครับ เราอย่าดราม่าเลยครับมันไม่มีประโยชน์ ทำยังไงล่ะที่จะให้มันพลิกฟื้นได้ ในเมื่อลาภเป็นเกษตรใช้ระยะเวลายาวนานก็แปลว่าเราต้องลงทุนแบบระยะยาวทำอะไรแบบได้รับผลที่ยาวไม่ใช่แบบจะเอาวันนี้ ลงวันนี้พรุ่งนี้จะเอาอะไม่ได้ คุณทำผิดทางแล้วล่ะ คุณทำไปสิรับรองวินาศนี่ วินาศสันตโลไปเลยเพราะวินาศเป็นในเรื่องการเงิน อังคารราหูมันโลภ ราหูมันเจริญวินาศแปลว่าโลภดังนั้นเนี่ยพวกคนโลภโลภมากมาก เสียหายนะครับ คนที่ฉลาดคือกินน้ำซึมบ่อทรายนะครับนี่ไง เสาเป็นเกษตรในเรือนลาภแปลว่ากินน้ำซึมบ่อทราย แต่ถ้าเผื่อคุณ คือกินทีนิดกินทีนิดไม่อิ่มหรอกครับ แต่กินไปได้เรื่อยๆมันคืออะไรไหม ดาวเสาร์เป็นในเรือนลาภเนี่ยมันแปลว่าอสังหามันหมายถึงการปล่อยเช่าอสังหาไม่รวยครับการปล่อยเช่าอสังหา ให้เขาเช่าเนี่ยไม่รวยหรอกแต่มันมีกินชั่วชีวิตมันเป็น passive income ดาวเสาร์เป็นลาภเนี่ยแปลว่า passive income ประมาณว่าคุณต้องออกแบบการเงินของคุณใหม่ อีกปีครึ่งเชียวนะดาวราหูอยู่เนี่ยดังนั้นเนี่ย ไม่ตอบโจทย์สำหรับพวกเล่นหุ้นแต่ตอบโจทย์สำหรับพวกเล่นกองทุนรวมนะครับกองทุนรวมคือการกระจายความเสี่ยงไปหลายๆที่แล้วเอามาเป็นที่ที่เดียวแล้วเวลาซื้อไม่ต้องซื้อปุ๊บพอมันตกแล้วขายนะไม่ใช่ คือ เก็บไว้อย่างนั้นน่ะรอมันขึ้นรอให้เป็นอดทนให้เป็นเพราะดาวเสาร์ในเรือนลาภต้องอดทนให้เป็นนะครับ ดาวเสาร์หมายถึงความอดทนอดกลั้นไม่ใช่อดทนแบบขยันอดทนนะขยันอดทนคือดาวอังคารแต่ขยันอดกลั้นเนี่ยเป็นดาวเสาร์มันหมายถึงความทนทานนะครับ เข้าใจไหมแข็งแกร่งทนทานเนี่ยแต่ถ้าเผื่อ แข็งแกร่งแบบต่อสู้อันนี้เป็นดาวอังคารไม่ใช่คนละเรื่องเนาะเราพูดถึงดาวเสาร์ที่ได้ลาภแปลว่าแข็งแกร่งทนทาน เหมือนหินนะครับ น้ำกว่าจะ กัดเซาะหินจนกร่อนได้เนี่ยใช้เวลาไหมครับ น้ำที่ดูเหมือนไม่มีรูปร่างรูปทรงเนี่ยแต่ก็ชนะหินได้แต่ใช้เวลานานเหมือนกระต่ายกับเต่าที่เคยเปรียบเทียบไปแล้วตอนดาวเสาร์ย้าย ตอนดาวเสาร์ถอยใช่ไหมครับย้อนกลับไปฟังได้นะใครที่ยังไม่ฟังเพราะดาวเสาร์เนี่ย มันถอยหลังในเรือนลาภแปลว่าล่าช้า4 เดือนอ่ะก็ต้องเข้ากฎตรงนี้อีกก็ต้องระวังเนาะก็แต่มิถุนาถึง ตุลาคมนะครับก็ระมัดระวังนะครับตรงจุดนั้น ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ การงานนะครับในเดือนนี้บ้างนะครับจะเป็นยังไง มันมีเยอะเรื่องเยอะอีกพูดอีกเยอะครับก็เอาไว้เนาะเพราะมันอีกตั้ง1 ปีเนาะ การงานก็เป็นดาวดวงเดียวกันก็หมายถึงก็บอกแล้วว่าได้ตำแหน่งเกษตรการงานจะมั่นคงครับยกระดับฐานะแต่ไม่ได้แบบ พลิกจากรวยเป็นจนนะเอ้ยโทษไม่ใช่จนจากจนเป็นรวยนะไม่ใช่นะแต่หมายถึงว่าค่อยๆขึ้นตาม step ดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึง step ขั้นตอนนะครับการทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนทำอะไรด้วยการไม่กระโดด แต่ตัวผมเนี่ย <laughs> ชอบกระโดดเนี่ยเวลาเรียนวิชาโหราศาสตร์เนี่ยผมกระโดดเรียนข้ามขั้นนะครับ คนอื่นเริ่มต้นที่7ตัว9ฐานตัวผมเนี่ยกระโดดมานี่เลยนะครับบางคนก็เลขคยศาสตร์นะครับเล็กๆน้อยๆบางคนไพ่อย่างเงี้ยครับเรียนไพ่เรียนเลขคยศาสตร์เรียน7ตัว9ฐานมาก่อน ถึงจะมาวิชานี้กันแต่ตัวผมไม่ครับกระโดดมาวิชานี้เลยแล้วค่อยลงไปทีหลัง เอาแบบยากเลยอะตั้งแต่แรกนะครับแต่บางคนก็กระโดดมาข้ามกันแบบนี้สมัยนี้นะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียนกันแบบมันยากไปเอาคือมันไม่เปิดเผยเหมือนแบบนี้นะครับสมัยก่อนดังนั้นเนี่ยเขาจะเรียนตามขั้นตอน แต่ตัวผมด้วยการที่มันดาวพฤหัสบดีมันด้อยไงก็เลยเอาแบบกระโดดไปเลยนะครับประมาณนี้แต่มันมีในดวงอ่ะมันมี นะครับ ก็เพราะว่า ดาวมันกุมเกตนะครับก็คือโบราณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็คือศาสตร์โบราณนะพูดง่ายมันมาถูกทางผมเนี่ยเหมือนการต่อจิ๊กซอว์เลยนะผมไม่ได้เข้ามาโหราศาสตร์ตั้งแต่แรก แต่ผมอะชอบพวกแบบของโบราณของ วัฒนธรรมโบราณนะครับของอารยธรรมโบราณเนี่ยผมชอบจักรวาลตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่เรียนสปช.นู่นนะครับ จักรวาลเอ่ย จักรวาลแล้วหนึ่ง ธรณีวิทยาแล้วหนึ่งนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่า พุทธศาสนาอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นแนวนี้เนาะแต่ไม่ชอบวัดนะ แต่ชอบพุทธศาสนาคือชอบหลักคำสอนแต่ไม่ชอบวัด ไม่ชอบกฎระเบียบเขาพูดง่ายๆว่าเกิดปีฉลูจะไม่ชอบกฎระเบียบนะครับทีนี้ เดี๋ยวจะว่านอกเรื่องเยอะเนาะทีนี้การงานก็ปังเนาะประมาณนี้นะก็คืออยู่ที่ตัวเองนี่แหละการงานจะดีได้จากการเรียนรู้การพัฒนาศักยภาพแล้วเราจะยกระดับฐานะตัวเองขึ้นมาได้ ในรอบ1ปีเนี่ยคือ12ปีจะมีครั้งหนึ่งเนาะมาทับตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ดีมากนะ เดินเข้าสู่การเงิน ก็ดีแต่มันเจอกับดาวราหูเนาะก็ว่ากันอีกที แล้วก็ดาวมฤตยูย้ายก็กดกระดิ่งติดตามจะได้รู้เนาะเพราะว่า มันจะเปลี่ยนราศีอีก7ปีเลยเนาะทีนี้เป็นลักษณะของการที่การเงินบ้างว่าจะเป็นยังไงการเงินวินาศมาอยู่ในเรือนการเงินก็บอกไปแล้วเนาะว่า จะเสียเงินก้อน วินาศหมายถึงจบสิ้นดังนั้นเนี่ยพอมาอยู่ในเรือนการเงินแปลว่าจบสิ้นเรื่องของการเงินแต่คำว่าจบสิ้นในเรื่องของการเงินผมจะแปลไปว่า เสียเงินก้อนหมายความว่ามันจะไม่เสียน้อยนะครับวินาศหมายถึงหมดแต่ไม่ได้หมายถึงว่าหมดตัวแต่หมายถึงว่าหมดหน้าตักที่เราทำคือมันอยู่ที่การกระทำปัจจุบันอย่างที่บอกไปว่ามันสำคัญมากปัจจุบันกรรมเนี่ย เราทำอะไรเราได้สิ่งนั้น เราลงล้านหมดล้าน แต่เรามี10ล้านนะ เรามี10ล้านลงล้านหนึ่งก็หมดล้านหนึ่งลงแสนหนึ่งก็หมดแสนหนึ่งลดหมดพันหนึ่ง ลงพันหนึ่งก็หมดพันหนึ่งอะนะอะไรประมาณนี้ครับดังนั้นเนี่ยมันหมดแค่หน้าตักแต่ไม่ได้หมดตัวต้องเข้าใจตรงจุดนี้นะครับแต่ถ้าคุณทุ่มหมดตัวมันก็หมดตัวนั่นแหละเพราะอย่าลืมว่าดาวราหูเนี่ยมาจากเรือนวินาศ หมายถึงอะไรลุ่มหลง คุณจำไว้เลยทุกคนเลยนะครับสำหรับคนราศีมีนลัคนามีนที่ฟังอยู่ณขณะนี้ฟังมาถึงณวินาทีนี้ ดาวราหูเป็นดาวความโลภมาจากเรือนวินาศแปลว่าคนราศีมีนเนี่ยต้องพอเพียง อย่าโลภเพราะโลภแล้วมากแล้วลาภหายเข้าใจไหมครับ โลภมากลาภหายดาวราหูเนี่ยมันเป็นดาววินาศก็หมายถึงว่าโลภมากแล้วลาภหาย คนราศีมีนจึงเป็นราศีที่ปลดปล่อยคือวาง เป็นราศีวินาศของดวงโลกมันหมายถึงหรือทางธรรมเนี่ยมรณะมันหมายถึงว่าคือมันจุดจบหมดเลยอะ ราศีมีนเป็นราศีที่จุดจบทุกประเภททุกชนิดทุกอย่าง ดังนั้นเนี่ยเป็นราศีสะสมราศีแตกแยกราศีพังทลายดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่า คือไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะทุกอย่างมีดีหมดแต่แค่ว่ามันอยู่ที่เรื่องอะไรอย่างเช่น ราศีจบจากโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ดีไหม จบในที่หมายความว่า มันคาราคาซังเป็นหนี้เป็นสินแล้วจบดีไหมคือหมายถึงว่าไม่เป็นหนี้แล้ว จากเป็นหนี้แล้วใช้หนี้หมดดีไหมเห็นไหมมันอยู่ที่ว่าจบดีหรือจบไม่ดีมันอยู่ที่ดาวประจำตัวดาวประจำตัวแปลว่าดาวบริหารจัดการก็บริหารจัดการซะสิมันจะได้จบไงจบสวยอย่างที่เราต้องการ เรามีอำนาจนะครับจำไว้ว่าคนราศีมีนมีอำนาจในการจบเหมือนผมเนี่ย ใครมาปรึกษาส่วนตัว บอกว่ามีทุกอย่างนู้นมีทุกอย่างนี้ผมก็ เหมือนกับบอกคุณว่า ทำแบบนี้สิแล้วมันก็จะจบเรื่องนั้นเห็นไหมครับผมมีอำนาจในเรื่องของการจบ ในสิ่งที่เรา ตั้งคาดหวังเป้าหมายไว้อะไรแบบนี้ครับโดยใช้ วิชาถูกไหมตัวคุณก็เหมือนกันคุณก็มีอำนาจในเรื่องของการจัดการ ที่ให้มันจบได้อะไรประมาณนี้ครับเรื่องที่มันยืดเยื้อคาราคาซังต่างๆมันก็จบได้ แต่วิธีการจบง่ายๆก็คือการปล่อยวางนะครับสำหรับคนราศีมีนเนาะดังนั้นเนี่ยอย่าโลภนะครับปล่อยวางแล้วคุณจะไม่ทุกข์นะครับเพราะวินาศคือการสูญเสียทั้งหมดเพราะมันลุ่มหลงไง ทีเรื่องของการเงินก็ผ่านไปเนาะก็เจอมฤตยูด้วยนะเดือนนี้เดี๋ยวเดือนหน้าก็ดีละ7เดือน7นะครับก็ จะดีขึ้น step หนึ่งนะครับต่อให้ดาวราหูมาจากเรือนวินาศอยู่ก็ตามนะครับไปดูนะดาวราหูเป็นกาลกินี ในปีที่มันทับ ก็คือปีนี้กับปีหน้าอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเป็นปีนี้ปีหน้าเนี่ยคุณเต็มตัวดาวราหูจะค้นทรัพย์คุณคือพูดง่ายว่าร้ายคูณ2นะครับต่อให้ดาวมฤตยูออกไปแล้วนะก็จะร้ายคูณ2ต้องระวังนะครับ ทีนี้เรื่องของความรักบ้างคนราศีมีนจะเป็นยังไง ก็คือดาวพุธเนี่ยย้าย2รอบรอบแรกเนี่ยเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่7มิถุนายน65เข้าสู่เรือนพฤษภเรือนสหชะใช่ไหมครับปัตตนิสหชะหมายถึงคนโสดจะได้เจอคนในสังคมแล้วเลือกมาเป็นคู่ประมาณว่าคุณจะเจอเนื้อคู่นะครับ เจอเนื้อคู่ไหมน่าจะเพราะเนื่องจากดาวพฤหัสบดีมาเป็นเกษตรแล้วนะครับมาจากเรือนการงานแปลว่า คือคุณจะฉลาดในการเลือกอะครับพูดง่ายแต่จงจำไว้ว่ามีสติด้วยนะถ้าอยากเลือกถูกทางคือคุณต้องเลือกคนให้ถูกอะ เพราะดาวพฤหัสบดีกุมตัวมีเกณฑ์ที่จะได้เนื้อคู่เพราะเนื่องจากว่า คู่บุพเพอะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราอะมีความเข้มแข็งในตัวตน มีความคือเหมือนกับวาสนามันเปิดรับแล้วแต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ ทีนี้ ดาวพฤหัสบดี ดาวพุธเนี่ยดาวประจำ คู่ครองของคุณเนี่ย ปัตตนิสาชะหมายถึงระวังเรื่องของคู่ที่มีแล้ว มันจะมีอีกมันจะเข้ามาหาอีกนะครับเพราะว่าคือพูดง่ายว่ามันมีเสน่ห์ นะครับคืออาจจะไม่มีการสานต่อก็ได้นะเพราะว่ามันแปลว่าเพื่อนก็ได้หมายถึงว่าเจอคนในสังคมแล้วได้เพื่อนเพิ่ม แต่คุณอย่าระแวงจนเกินเหตุเพราะไม่งั้นมันจะทำให้ปัญหานั้นลุกลามได้เนาะประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยมันแปลว่าได้หุ้นส่วนนะครับ เรื่องของการงานได้หุ้นส่วน หมายถึง partner นะครับ ได้ buddy นะครับเป็นลักษณะนี้ที่ดีด้วยนะทุกอย่างจะดีหมดเลยเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นตัวเล็งนะครับ ทีนี้ คู่ก็ดี buddy ก็มีหุ้นส่วนก็ได้นะครับ พอดาวพุธเดินเข้าสู่เกษตรในเรือนพันธุก็หมายความว่า มีเกณฑ์การแต่งงานสำหรับผู้ที่มีความรักที่ เขาเรียกอะไร ระยะหนึ่งแล้วนะครับที่หมายถึงว่าแบบ พอเหมาะแล้วที่จะมีการหลกลัง ตกลงป่องชิ้นหรือเขาเรียกว่าอะไร เข้มแข็งพอที่จะเป็นครอบครัวกันได้อะไรประมาณนี้ครับก็จะได้มีเกณฑ์การ แต่งงานนะครับเป็นลักษณะนี้ได้ด้วยมีการอยู่ร่วมกันนะครับบางทีก็อยู่กันก่อนแต่งก็ได้เนี่ยเป็นอย่างนี้ปัตตนิพันธุนะครับ ก็ ต้องระวังนิดนึงสำหรับคนที่ไม่พร้อมเนาะ หรือใครที่ผู้ใหญ่ ไม่เห็นด้วยต้องระวังนิดนึงเพราะเนื่องจากว่าการอยู่กันก่อนแต่งเนี่ยบางคนก็รับได้บางคนรับไม่ได้แล้วแต่เนาะผู้ใหญ่ ก็ปรึกษาผู้ใหญ่กันดีๆนะครับดาวอาทิตย์ได้ราชาโชคในเรือนพันธุมาจากเรือนอริเห็นไหมครับมันจะมีปัญหาพอมีครอบครัวแล้วมีปัญหา นะครับต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยเนาะพยายาม ไปดูว่า ผู้ปกครองเราอะ เขาโอเคไหมคุยกันก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเกิดท้องเกิดไส้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เป็นยังไงล่ะ ปัญหามา คือพูดง่ายว่า ชีวิตหนึ่งชีวิตจะเกิดขึ้นมาแล้วเขาไม่รู้อิโนอิเน กับการผิดพลาดของตัวคุณน่ะพูดง่ายๆมันคือชีวิตทั้งชีวิตนะครับมันคือบาป แล้วยิ่งเป็นลูกในไส้ของเราอีกเราก็จะคือเขาเรียกอะไรกรรมตามทันคุณเข้าใจไหม คือต้องระวังนะครับเรื่องของเวรของกรรมเนี่ยบางคนเนี่ยรู้ทั้งรู้แหละแต่ก็ยังทำหรือบางทีก็เผลอ ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่เผลอมันมีเองนะครับ อะไรแบบนี้ก็ระมัดระวังนะเพราะว่าพันธุแปลว่าครอบครัวหมายถึงจะมีลูกได้ด้วยนะครับต้องระวังเนาะ เพราะดาวจันทร์ก็โคจรไวๆนะครับปุตตะเนี่ย ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนั่นเองนะครับพอดาวจะมาเป็นเกษตรเล็งเสาเนี่ยลาภมาปุ๊บปั๊บเลยปุ๊บปั๊บรับโชคเนี่ยนะครับดาวจันทร์เนี่ยมันโคจรไวคนราศีมีนต้องระวัง พอมันทับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะได้ง่ายมากนะครับลูกเนี่ย ไปดูยิ่งถ้าดาวจันทร์เป็นกาลกีในปีนี้นะครับ อ่ะ ก็ลูกอาจจะติดโดยที่เราไม่ตั้งใจกลายเป็นว่าภาระครับ แล้วเขาก็เป็นภาระเราทั้งชีวิตอ่ะ เพราะเกิดมาตอนตัวเองไม่พร้อมนะครับต้องระมัดระวังให้ดีนะครับยังไงก็ในเดือนมิถุนายนนี้คนราศีมีนมีทั้งดีและเสียครับแต่ว่าตัวเราตั้งรับได้ทั้งหมดแหละ เพราะพื้นฐานวาสนาดีแล้ว ขอแค่ว่าเรามีสติเลือกคนที่ถูกนะครับแล้วก็มีการจัดการ ที่ดีก็จะไปสิ่งที่ดีๆได้นะครับยังไงก็ สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ